สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับสำหรับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับวันนี้นะครับรีวิวนะครับตัวละคร นอยโทร่านะครับก็นอยโทร่าในเวอร์ชันนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันของอ่าสองพันยี่สิบสี่เนาะนะครับหรือว่าเป็นเวอร์ชันของ Society เนาะนะครับตัวละครนี้นะครับมีความสามารถจุดเด่นเลยก็คือช่วยในเรื่องของการ drop น้ำหอมเล็กแล้วก็น้ำหอมใหญ่ด้วยนะครับผมสำหรับนอยโทร่านะเป็นตัวละครที่อยู่ในสังกัดอลันคาและเอสปาดานะครับตัวนี้นะครับเขามาอยู่ใน hard นะครับสาย hard หรือว่าสีม่วงนั่นเองนะครับ สำหรับผู้สังหารนะครับจะเป็นสังหารควินซี่นะครับ ในส่วนของถ้าไม่ตายนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะอ่า เขาเรียกว่าแผลฉกรรจ์ได้นั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้นะผมได้มาสองตัวละครนะครับก็เลยปลดเบิร์ดเน่เป็นอ่าค่า เอส พี กับ Critical นะครับ ส่วนโซ่นะครับจะได้ในเรื่องของเพิ่มน้ำหอมใหญ่นะครับบวกห้าขวดนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะ รูปแบบการโจมตีนะครับตัวนี้เป็นตัวละครตีสีแดงนะครับหรือว่าตีระยะใกล้นั่นเองนะครับก็จะเห็นทุก skill เนาะนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะแผลฉกรรจ์ได้นะครับแผลฉกรรจ์ก็คือสถานะที่เมื่อศัตรูติดแล้วเนี่ยนะครับจะไม่สามารถที่จะออก skill ได้นั่นเองนะครับผม passive ติดตัวนะครับมีหลบฉุกเฉินมาให้บวกหนึ่งนะครับ มียกเลิกกลาดศัตรูให้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มขอบเขตนะครับค่า skill นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การใช้ skill เนี่ยมันได้กว้างขึ้นนั่นเองนะครับ Ability ที่ให้มานะครับมีเพิ่มความเสียหาย skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด cooldown นะครับ skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็นะครับนอยโทล่าร่างนี้นะครับไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยนะครับสามารถไปได้ทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะมีบ่ออะไรก็ชิวๆเนาะ แล้วก็จุดเด่นตรงนี้เนาะในเรื่องของการ drop link น้ำหอมเล็กแล้วก็น้ำหอมใหญ่นะครับน้ำหอมเล็กเนี่ยให้มาห้าขวดนะครับส่วนน้ำหอมใหญ่เนี่ยเพิ่มมาสิบขวดนั่นเองมีฮิตนะครับถ้าโจมตี skill นะครับบวกมาให้สองนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ตีฮิตแรงมากๆนะเพราะว่ามีสองแล้วก็ของตัวเองหนึ่งเนาะก็เป็นสามนั่นเองนะ แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกตินะครับเขาจะยืดเวลาอีกสองวินาทีนั่นเอง เพิ่มโอกาสนะครับที่ทำให้ศัตรูนะครับที่อยู่สีอ่าสีส้มนะครับติดสถานะง่ายขึ้นมันจะเพิ่มโอกาสนะอันนี้ถือว่าเป็น ability ที่ดีมากๆนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อ เจาะจงเฉพาะเผ่านั่นเองนะคือถ้าเป็นสีส้มเนี่ยคือโอกาสที่มันจะติดเนี่ย เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็น ability ที่ดีนะครับสำหรับตัวละครที่มีสถานะเนาะ แล้วก็มีเพิ่มความเสียหายทั้งหมดนะครับเมื่อศัตรูเนี่ยติดสถานะแผลฉกรรจ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มี boost นะครับพลังกดดันวิญญาณเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาหนึ่งนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินั่นเองนะครับ อ่ะนะครับเรามาดูในเรื่องของ น้ำหอมนะครับ นี่ครับใส่เป็น เอช พี กับเลือดเต็มค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ สำหรับเครื่องประดับนะครับหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยเราใส่เป็นนี่ครับเก้าอี้เอสปาดานะครับเพิ่มความเสียหายธาตุ skill นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพลังกดดันวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีถ้วยชาสุดคลาสสิกนะครับเพิ่มแรงดันวิญญาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเผ่าอลันคาแล้วก็เอสปาดาแล้วก็พลังกดดันวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าตัวของเป็ดทองที่ได้รับการเกิดใหม่นะครับเพิ่มแรงดันวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดด้วยนะครับแล้วก็มีแรงกดดันวิญญาณอีกอันหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใครมีประมาณนี้ก็ใส่ได้เลยนะที่จริงมันจะมียาชูกำลังนะครับที่บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไปลด ในเรื่องของน่าจะเป็นเลือดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เลยไม่อยากใส่อยากใส่เป็นแบบนี้มากกว่านะ แล้วก็ลิงก์นะครับสาย skill เราจะใช้เป็น ลด cooldown นะครับแบบนี้เลย นะครับได้หมดเลยนะถ้าเกิดใครมีสองอันที่เป็นความเสียหาย skill หรือว่าเลือดเต็มก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน ไปลองทดสอบ damage แล้วก็ movement ของนอยโทร่าร่างนี้ดูนะครับว่า จะดูดีหรือเปล่าจะขนาดไหนนะครับ มาเริ่มที่น้ำหอมเล็กกันก่อนนะครับผม ก็ตัวตีไก่เนาะก็ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้า damage ดีอ่ะมันก็เล่นสบายนะ อ้าว มา มาแล้ว <laughs> ตีธรรมดาก่อนเนาะ อืมหนึ่งเออผมไม่ติดหนึ่งสองสามสี่ นะครับมันเหมือนเหมือนแบบเหมือนเป็นนักฆ่าปะเขาถือมีดเนาะเนี่ย เห<laughs> มือนนักฆ่าเลยนะอ่ะ skill ที่หนึ่งนะครับ ปังนะครับเป็นเหมือน vortex เลยนะแต่ว่าไม่ได้นานแบบเป็นพายุนะ เนี่ยครับผม skill ที่สองนะครับเหมือนเป็นการชาร์จแล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีเนาะ อ่ะ skill หนึ่งใหม่ปุ๊บ ถือว่าแรงเลยนะ skill ที่สองครับ อ่ะ skill ที่สาม full screen โอ้ ถือว่าแรงอยู่นะ อ่า skill ที่สองจะช้านิดนึงนะเหมือนกันแบบเหมือนชาร์จอะชาร์จแล้วปล่อยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย กระแทกนะครับ ส่วน skill ที่สามที่เป็น full screen นะครับเป็นการเหมือน uppercut นะครับนักมวยบับเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเท่นะ เจอ ultimate หน่อย เฮ้ยสวยจังอะ เฮ้ยทำไมมันสวยจังอะ เออ ผมว่าแอนิเมชันมันดูสวยเลยอะผมชอบอะ เห็นมือว่าเออไอมือที่เขาเนี่ยนะครับ เป็นแขนกลอะ ตอนใช้ท่าไม่ตายเนาะ โหสีค่อนข้างสวยเลยอะ มาครับผมน้ำหอมใหญ่ มาเดี๋ยวเรามาดูกันแบบ จริงจังตึงๆนะครับว่า จะแรงขนาดไหนนะครับ นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเนาะว่าไม่ติดสถานะผิดปกตินะครับผมเนี่ยก็เลยแบบมันเป็นตัวเล่นง่ายเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบเอาไปผมว่าคิดว่าผมคิดว่าน่าจะปล่อย auto ได้อยู่นะถ้า damage เขาทีเดียวจบ ปึ้มเข้าไป ทีเดียวแบบหายเลยนะ แต่ว่า damage รุนแรงนะครับ ตามฮิตของเขาเนาะ ยืนแช่ชิวๆเลยนะ อึ้ง อ่าครับ งัดไปนะ หลักๆเหมือน skill มันจะใช้ในเรื่องของแบบ มือข้างที่เป็นแขนกลอะนะครับในการออก skill นะถ้าสังเกตอะปะ ดู skill หนึ่งแหละ skill หนึ่งคือแบบเห็นชัดเลยนะครับ เขาจะใช้ skill เออจะใช้แขนกลเขานะ อือเนี่ย skill สองก็เหมือนกันนะ แม้แต่ full screen อะหลักๆเลยคือคือ skill เขาจะใช้แบบข้างที่เป็นแขนกลในการทำ damage อ่านะครับถ้าไม่ตาย เนี่ยมันสวยนะผมว่ามันสวยแล้วก็เท่ด้วยนะ อืม โหโคตรเท่เลยว่ะ <laughs> เท่นะ ผมว่าทำร่างนี้ออกมาได้น่าสนใจมากๆเลยอะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนอยโทล่านะครับในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่เนาะก็ไม่ใช่เป็นตัวเก่าเนาะก็เป็นตัวที่มาในปีนี้แหละนะครับก็เป็นในเวอร์ชันที่เขาเรียกไง Future Society นะครับผมก็เป็นสังคมของ Society เนาะ <laughs> นะครับตัวนี้บอกเลยว่าทำหมอมาออกได้ดีนะนะครับผมในเรื่องของ skill หรือว่า gameplay เนี่ยค่อนข้างดูดีผมว่าดูดีเลยแหละนะครับแล้วก็แอนิเมชันเนี่ย สวยมากเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับลองมาคุยถึงเรื่อง damage นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าเล่นง่าย damage แรงนะครับมีฮิตบวกมาให้สองฮิตด้วยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการเล่นง่ายคือเขาไปได้ทุกที่ที่มันแบบมีบ่อสถานะเนี่ยไปได้หมดเลยนะครับผมแล้ว skill ของเขาเนี่ย อ่ามันเป็น skill ที่แบบเหมือนเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะออก skill ได้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สถานะเนี่ยคือดีเลยนะครับถึงแม้ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นสถานะลูกกลิ้งเนี่ยคือมันจะดีกว่านี้เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการดูดเลือดนะแต่แค่นี้ผมคิดว่าก็ดูดีแล้วนะครับสำหรับในสายที่เราจะเอาไปใช้ในเรื่องของการฟาร์มน้ำหอมนะครับสำหรับใครที่ได้น้องคนนี้มาเนาะเออนะครับได้เจ้าตัวของนอยโทล่ามาเนี่ยสามารถไปลงน้ำหอมได้เลยนะครับผมเป็นตัวที่เก่งนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถ donate ลิงก์ใต้ description ได้นะครับ หรือว่าจะสมัคร Membership นะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ มีป้ายนะครับ หลังชื่อแล้วก็มีในส่วนของสติกเกอร์ไว้ใช้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ